พาคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ ไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความค่ะทุกคนว่าทุกคนต้องรู้ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะว่าสิทธิ์ขั้นพื้นฐานมันก็คือขั้นพื้นฐานจริงๆเบี้ยไปแล้วหลายคนบอกว่ามันคือการจ่ายเงินทิ้งไปปีต่อปีด้วยซ้ำนะเคยคิดตรงนี้ไหมคะเราควรมองประกันสุขภาพเป็นเสมือนกับเงินออมค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN A LOT ค่ะวันนี้จะมารีวิวหนังสือเรื่องของการลงทุนการเงินอีกเล่มนึงค่ะซึ่งต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยที่หยิบมาอ่านเพราะว่าดีกรีของผู้เขียนนะคะก็เป็นอาจารย์ที่กรเรียน ซี เอฟ พี Module หนึ่งด้วยค่ะเล่มนี้ค่ะมีชื่อว่าพอร์ตหนึ่งศูนย์หนึ่งจัดพอร์ตการเงินพิชิตเงินล้านนะคะเคล็ดลับบริหารเงินให้เหลือใช้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานโดยคุณเธียรทยะ ฌอสกุลค่ะเล่มนี้โดยสำนักพิมพ์เช็คค่ะมีจำนวนหน้าทั้งสิ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหน้าค่ะทุกคนก่อนคิดว่าเล่มนี้นะคะมีความแตกต่างจากหนังสือเรื่องของการเงินหลายๆเล่มก่อนหน้านี้ที่ก่อนอ่านมาเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยดีกรีของผู้เขียนค่ะเป็นนักวางแผนการเงินเนาะเพราะฉะนั้นมุมมองต่อเรื่องของการวางแผนการเงินก็จะมีความเข้มข้นกว่าแล้วก็ทุกเม็ดทุกสตางค์ที่ เราคิดว่าเรามองข้ามไปเนี่ยจริงๆมันสามารถที่จะเอามาทำเงินเนาะอาจจะมีมุมมองหลายๆอย่างที่ก็รู้สึกว่าดีมากๆจากเล่มนี้นะคะเดี๋ยวจะมีบางมุมค่ะเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะเรื่องของการเงินการลงทุนเนาะหลายๆคนอาจจะพูดถึงเรื่องของพอร์ตหุ้นอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเล่มนี้ค่ะผู้เขียนอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของอะไรแบบนั้นเนาะแต่จะเป็นเรื่องของการจัดพอร์ตชีวิตซะมากกว่าค่ะทุกคนพูดถึงเรื่องของการปิดรูรั่วเนาะแล้วก็เรื่องของการป้องกันความเสี่ยงรวมไปถึงการบริหารหนี้ค่ะก็คิดว่าหนังสือการเงินหลายเล่มไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของการบริหารหนี้นะคะก็จะมีเรื่องของหนี้หลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าเคยมีเคสหนึ่งของผู้เขียนนะคะของอาจารย์เทียนทยะเนี่ยเขาติดหนี้นอกระบบค่ะทุกคนหนี้นอกระบบเนี่ยคือน่ากลัวเนาะบางทีเขาเก็บแบบดอกแบบยี่สิบ ยี่สิบห้าคือหรืออาจจะโหดกว่านั้นค่ะทุกคนหนี้นอกระบบหมายความว่าเราแบบไม่มีไม่มีเสถียรภาพทางการเงินพอที่อาจจะกู้ธนาคารอะไรแบบนี้เนาะเราก็แบบไปกู้หนี้นอกระบบทุกคนเคยเห็นแบบตามป้ายตามเสาไฟอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะว่าแบบกู้เงินสดด่วนได้เลยไม่ต้องมีค้ำประกันอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากที่เรากู้ไปแล้วค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่คืนพร้อมต้นพร้อมดอกที่เขาคิดแบบมหาโหดเนาะก็จะมีบุคคลลึกลับค่ะเดินตามเรากลับบ้านค่ะทุกคนซึ่งตามเรากลับบ้านทำไมนั้นเนาะอันนี้ก่อนก็ไม่อาจทราบได้นะคะแต่ก็พอที่จะสร้างความหวาดผวาให้กับ ผู้หญิงท่านหนึ่งเนาะซึ่งเธอเป็นสาวโรงงานแล้วก็มาปรึกษาค่ะกับผู้เขียนนั่นเองค่ะความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจเนาะสุดท้ายก็เขาก็เลยฝากไว้ค่ะว่าจริงๆแล้วหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายค่ะทุกคนคือพอฟังเคสนี้จบนะคะในฐานะนักวางแผนการเงินเนาะก็จะต้องมีการรวมหนี้ค่ะแล้วก็จดออกมาเนาะว่ามีติดยอดเท่าไหร่สินทรัพย์ที่พอจะเอามาหมุนได้นี่มีอัตราส่วนอย่างไรเท่าไหร่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นหนี้นอกระบบในเคสนี้นะคะก็ไปจบที่สถานีตำรวจเนื่องจากว่าผู้เขียนเนี่ยก็พาคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความค่ะทุกคนผิดกฎหมายในแง่ของคิดหนี้แพงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วหนึ่งเนาะแล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยผิดในเรื่องของพรบการทวงถามหนี้ค่ะซึ่งเขาก็แชร์ให้ฟังค่ะว่าสารวัตรตำรวจเนี่ยแจ้งว่าเคสแบบนี้คือเจอบ่อยมากโดยส่วนมากค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาได้รับเงินที่แบบคืนต้นแล้วก็ดอกพอสมควรแล้วเนาะเขาก็เขาก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมาแจ้งความแบบนี้เขาก็รู้ตัวนะว่าสิ่งที่เขาทำผิดกฎหมายค่ะเขาก็จะเลิกซึ่งในจุดนี้ค่ะผู้เขียนก็มองว่าหลายๆเคสค่ะพอแบบเข้าไปพัวพันกับหนี้นอกระบบแล้วเนี่ยก็ต้องรู้วิธีการจัดการอย่างถูกต้องแล้วก็อย่าไปกลัวค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วนะเนาะเขาก็รู้ตัวดีอยู่ค่ะแต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดอย่าไปยุ่งกับสิ่งนี้ตั้งแต่แรกค่ะทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วก่อนการลงทุนใดๆก็ตามนะคะสิ่งที่เราควรทำนั้นก็คือการมีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ก่อนค่ะนี่คือเรื่องที่สำคัญมากกว่าการเอาเงินไปลงทุนเนาะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเก็บเงินแบบสำรองฉุกเฉินไว้เลยค่ะวันหนึ่งถ้าเกิดเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสูบเลือดสูบเนื้อเรานะคะสร้างความเดือดร้อนให้เรามากกว่าที่จะมากกว่าเรื่องที่เราไม่มีเงินไปลงทุนอีกค่ะทุกคนเดี๋ยวในเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉินเดี๋ยวเราจะมีเวลาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ในเชิงลึกกันมากขึ้นนะคะอีกเรื่องนึงค่ะในประเด็นที่กรคิดว่าน่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องของการแบ่งเงินส่วนหนึ่งค่ะไว้ทำประกันสุขภาพทำไมการแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ทำประกันสุขภาพถึงสามารถที่จะสร้างพอร์ตเงินล้านได้เนาะในเมื่อมันคือการจ่ายเบี้ยไปแล้วหลายคนบอกว่ามันคือการจ่ายเงินทิ้งไปปีต่อปีด้วยซ้ำนะเคยคิดตรงนี้ไหมคะคือเราเนี่ยก็จะต้องมีวันที่เราแก่ชราเราไม่ได้คงที่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะวันหนึ่งเราจะต้องมีครอบครัวมีลูกมีความเสื่อมถอยของสังขารไปเป็นธรรมดาเพียงแต่วันนี้เรายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันค่ะแน่นอนว่าเมื่อวันหนึ่งเราป่วยเราแก่เนาะเราก็ต้องใช้เงินถูกไหมทุกคนลำพังถ้าจะคิดว่าเราไปใช้สิทธิ์บัตรทองเพื่อ การรักษาเนี่ยก็ได้ค่ะ มันก็เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน แต่ว่าทุกคนต้องรู้ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะว่าสิทธิ์ขั้นพื้นฐานมันก็คือขั้นพื้นฐานจริงๆ คือถ้าเกิดเรามองว่าเราจะแบบไปพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราจะมั่นใจได้แค่ไหนคะว่าสิทธิ์การรักษาบัตรทองเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ไปแบบ forever เนาะไม่มีสิ่งใดที่สามารถการันตีได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำประกันสุขภาพมันก็เป็นตัวหนึ่งเนาะที่ช่วยปิดจุดบอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราควรมองประกันสุขภาพเป็นเสมือนกับเงินออมค่ะทุกคน ในฐานะนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี นะคะ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งมาปรึกษาค่ะ พูดถึงเรื่องของจะเอาเงินต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ในการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพหลังจากที่เขาเกษียณอายุแล้วเนาะ เขาก็เริ่มวางแผนตั้งแต่วันที่เขาอายุประมาณ สี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งพอการคำนวณมาเนาะ สมมติว่าเรา หยุดทำงานนะคะ เกษียณที่ หกสิบ ไปจนถึงช่วง แปดสิบห้า ปี เงินที่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ สาม ล้านบาทค่ะ อันนี้เฉพาะค่าเบี้ยประกันสุขภาพนะ ถ้าเรารู้จักวางแผนแต่เนิ่นๆ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ตอนนี้เขาวางแผนที่อายุ สี่สิบ เขาก็มองว่าณเงินณเวลาตอนนี้จะต้องทำยังไง เอาไปลงตรงไหนให้ได้ผลตอบแทนนะคะ เขากะไว้แบบต่ำๆไม่ได้สูงมาก แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ต่ำมากเนาะ กะกลางๆที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเขาก็พูดคุยแล้วก็วางแผนกันค่ะ ว่าจะนำเงินตรงนี้เนี่ยไปวางไว้ตรงไหนนะคะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนาะ โดยใช้ระยะเวลาแล้วคำนวณหามูลค่าของเงินตามเวลาค่ะทุกคน ปรากฏว่าจะให้ได้เงินตรงนั้นมา สาม ล้านเนี่ย ต้นทุนจริงๆนะ วันนี้ที่เขาจะต้องเก็บออมเนี่ยคือประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดแบ่งเฉลี่ยออกมาเป็นเงินเก็บนะคะ สำหรับรายได้ของคุณลูกค้าคุณผู้ชายท่านนี้เนาะ ก็คือเดือนละประมาณที่ หกพัน กว่าบาท แบบนี้ก็พอได้ใช่ไหมคะ มีความเป็นไปได้อยู่ แต่อีกจุดหนึ่งที่เราต้องไม่ควรลืมเลยก็คือการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงอยู่แล้วในตัวของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นการวางเงินให้ถูกที่ค่ะ จะเป็นตัวช่วย ในเรื่องของการจ่ายค่าประกันสุขภาพแบบนี้ให้เราต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างสมบูรณ์แบบ งานของการเป็น ซี เอฟ พี เนี่ยมันก็มีเสน่ห์เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มันคืองานหนึ่งที่ช่วยเหลือผู้คนด้วยแหละค่ะ จริงๆแล้วบนโลกนี้ค่ะมีผลิตภัณฑ์การเงินมากมายเนาะที่บางทีเราแบบอาจจะไม่เคยศึกษาและไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ดังนั้นการที่เราจะรู้วิธีการหรือรู้ผลิตภัณฑ์การเงินอะไรมากมายเหล่านี้มากขึ้นเราก็ควรปรึกษาผู้ที่เขาเชี่ยวชาญเนาะ อย่างถ้าเกิดสมมติเราเป็นฟรีแลนซ์ล่ะก่อนเป็นฟรีแลนซ์เนาะแล้วก่อนแบบไม่มีงานประจำค่ะ แต่ว่าก่อนอะอยากมี บำนาญเนาะบำนาญหมายความว่าเหมือนข้าราชการค่ะเวลาเขาทำงานแล้วก็หยุดหยุดเกษียณอายุใช่ไหมคะเขาจะมีเงินบำนาญจากภาครัฐเนี่ยจ่ายมาเป็นก้อนๆทุกเดือนทุกปีอะไรเงี้ยเนาะว่าไปเนาะแต่ว่าสำหรับเราซึ่งทำงานเอกชนหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะเราอยากได้บำนาญตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถสร้างได้ค่ะทุกคนวิธีการสร้างบำนาญให้แก่ตัวเองอย่างหนึ่งเนาะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของประกันบำนาญค่ะอย่างของกรเนี่ยเป็น เอฟ เอ ที่กรุงเทพประกันเนาะเขาก็จะมีแบบส่งเบี้ยห้าปีสิบปีหรือส่งยาวไปจนหกสิบค่ะแล้วก็หยุดจ่ายเนาะมันก็จะไปโผล่เป็นบำนาญออกมาให้เราทุกปีเลยค่ะที่อายุหกสิบจบจนเราแบบอายุเก้าสิบเก้าหรือว่าตุยเย่เนาะก็จะมีทุนประกันไว้ให้คนข้างหลังอีกด้วยเนาะอีกวิธีการหนึ่งค่ะสำหรับบำนาญเนาะเราก็อาจจะแบบไปลงทุนในหุ้นกู้ค่ะทุกคนหรือว่าดูเรื่องของเงินปันผลจากหุ้นสามัญเนาะก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เนาะจัดพอร์ตเงินล้านค่ะก่อนคิดว่าเป็นหนังสือที่คนเขียนเนี่ยเขาคือนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี เนาะคือเป็นคุณวุฒิวิชาชีพอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแบบความรู้ทางด้านการวางแผนก่อนว่าได้จากตรงนี้มาเยอะเลยนะคะส่วนตัวแล้วก่อนคิดว่าตอนนี้ก่อนมาเป็น Financial Advisor เนาะก็น่าจะแนะนำเล่มนี้ให้กับลูกค้าหรือผู้ที่มารับคำปรึกษากับกรนะคะกรก็จะเอาเล่มเนี้ยถือไปให้เขาด้วยเล่มหนึ่งค่ะก็วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะกับหนังสือเล่มนี้ค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งจัดพอร์ตการเงินพิชิตเงินล้านนะคะไม่มีอะไรยากเกินกว่าความสามารถของเราและมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะถ้าวันนี้เรารู้จักการวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆค่ะทุกอย่างสำเร็จได้ถ้ามีเป้าหมายและรู้จักวางแผนค่ะทุกคนขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะถ้าเกิดใครมี feedback อะไรแนะนำติชมก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะและถ้าเกิดใครมองหาที่ปรึกษาทางการเงินนะคะตอนนี้กรก็อีกหนึ่งบทบาทค่ะเป็น Financial Advisor นะคะที่ปรึกษาการเงินกับกรุงเทพประกันชีวิตบลจ.บัวหลวงแล้วก็บลน.ฟิโนมีนานะคะก็สามารถทักไลน์มาเพื่อมาสอบถามมาปรึกษาเรื่องการเงินวางแผนภาษีวางแผนการเกษียณหรือว่าพูดคุยเรื่องการลงทุนกันได้นะคะทุกคนสามารถติดตามกรได้ผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะแล้วก็กรกำลังปั้นช่อง TikTok ด้วยนะคะใช้ชื่อกรอลอตค่ะตรงนั้นก็น่าจะมีการอัปเดตกิจกรรมต่างๆที่กรไปเรียนรู้มานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ